คุณกำลังรับชม The Room รายการที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านใจผู้คนโดยจิตวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Room รายการที่นำพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน โดยการใช้จิตวิทยาในการสังเกตผู้คน เพื่อสุขภาพจิตในวัยทำงานของคุณได้ปรับตัวและใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาแขนงหนึ่งที่น่าสนใจ ที่จะช่วยให้คุณป้องกันและสร้างเสริมความแข็งแกร่งทางสุขภาพจิตของเราได้ เราขอเชิญชวนทุกท่านมาเทียบชีวิตวัยทำงาน ในแต่ละวันว่าสามารถปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองทางด้านความคิด หรือสภาพแวดล้อม หรือพฤติกรรมต่างๆ เพื่อให้เข้ากับหลักความคิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้เราได้เห็นคุณค่าและความสุขระหว่างการทำงานมากยิ่งขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่คุณเป็นอยู่ คุณอาจกำลังทำงานอยู่ โดยความรู้สึกที่โดยไม่รู้สึกตัวก็เป็นไปได้ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการตัวช่วยปรับใช้ชีวิตสุขภาพจิตในวัยทำงานของคุณ ในวัยทำงานของเราอาจจะเจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้างาน หรือผู้ประกอบการ หรือลูกน้องที่กำลังทำงานอยู่ ทุกคนล้วนแล้วแต่เจอเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไป การถูกตำหนิ หรือว่าการถูกบีบงานให้ได้ทำงานมากยิ่งขึ้น หรือทุกท่านมีการทำงานที่เหน็ดเหนื่อย ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดีบ้าง หรืออาจจะไม่พอใจเราบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ และทำให้สุขภาพจิตของเราดีมากยิ่งขึ้น และทำให้เรามีความสุขในระหว่างการทำงาน และเรามาเริ่มต้นกันด้วยข้อที่หนึ่ง สภาวะทางอารมณ์ที่ดี ถือเป็นสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด เป็นความรู้สึกที่มีอารมณ์ทางด้านบวก เช่นความสุข การดีใจ ตื่นเต้น หรือพึงพอใจ ภาคภูมิใจ รวมไปถึงการอัศจรรย์ใจ คุณอยู่ในภาวะอารมณ์เหล่านี้บ้างไหม ระหว่างการทำงาน ปัจจัยเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยพื้นฐาน ทางสุขภาพจิตเลยทีเดียว คุณสามารถเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มในการทำงาน ในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงกับเพื่อนร่วมงาน ทำให้อารมณ์ของเรามีความสุขในระหว่างการทำงาน สร้างรอยยิ้มในที่ทำงานของคุณ เป็นการปูพื้นฐานอารมณ์ก่อนการทำงานในแต่ละวันได้ และในต่อมาจะเป็นข้อที่สอง สร้างความผูกพันกับงานที่ทำ สร้างความเพลิดเพลินไปกับการที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้กระทั่งจนลืมไปว่าเวลากำลังผ่านไป โดยที่มีพื้นฐานจากการความรู้สึกว่าการร่วมทำสิ่งใดสิ่งนั้น และทำกิจกรรมนั้น จะต้องใช้ทักษะความสามารถที่มีความท้าทายอย่างพอเหมาะ ไม่ยากจนเกินไป ไม่ง่ายจนเกินไป ซึ่งช่วยให้เกิดการปราศจากที่จะทำให้กิจกรรมนั้นบรรลุผลไปถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจน ด้วยการใช้ทักษะเหล่านี้ ต่อมาจะเป็นข้อที่สาม จงเป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับในความสัมพันธ์ที่ดี ปัจจัยหนึ่งส่งผลต่อความสุขของมนุษย์เราอย่างมาก สะท้อนถึงความที่ผ่านมาหลากหลายวิจัย คือความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีจากครอบครัว คู่ชีวิต หรือว่าเพื่อนๆ รวมถึงเพื่อนร่วมงานของพวกท่าน โดยมีทั้งรูปแบบของการได้รับการยอมรับ การได้รับความไว้วางใจ ซึ่งการความสัมพันธ์เหล่านี้ สถานะในการทำงาน นั้นเกิดจากการสื่อสารเชิงบวก คุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับในการสื่อสารที่ดี เช่น การสอบถามเพื่อให้ความช่วยเหลือกันและกัน การบอกเล่าหรือการรับฟังปัญหา การทำงานของกันและกัน หากสถานที่ทำงานให้ความสำคัญ จิตวิทยาในการทำงาน การสร้างวัฒนธรรมเชิงบวก ลักษณะนี้ช่วยทำให้เรามีงานร่วมกันทั้งผู้ให้และผู้รับ สร้างพลังบวกต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานตั้งแต่เริ่มต้น บางคนอาจจะทำงานตอนเช้าถึงตอนเย็น อาจจะเป็นการพูดคุยซึ่งกันและกัน ร่วมทำกิจกรรมเชิงบวกต่อกัน ซึ่งสามารถทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้ทักษะเหล่านี้ ต่อมาจะเป็นข้อที่สี่ การรู้สึกถึงความหมายของชีวิต ความรู้สึกถึงคุณค่าและความหมายในการใช้ชีวิตนั้น ดูยิ่งใหญ่กว่าในนิยามของคนอยู่ไกล มันอาจอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด เพียงคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข หรือมีการมีส่วนร่วมในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้มีความหมาย หรือมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ตัวเองสามารถส่งเสริมให้มีเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้ การที่คุณมีชีวิตที่มีเป้าหมายแล้ว ชีวิตในการทำงาน องค์กรอาจจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น การมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้น ให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวคุณเอง ต่อมาจะเป็นข้อที่ห้า การบรรลุถึงเป้าหมาย ความรู้สึกว่าเราสำเร็จ ซึ่งจะอิงจากสี่หลักข้อคิดเบื้องต้น การมีสภาวะทางอารมณ์ที่ดี มีความผูกพันกับสิ่งที่ทำ มีความสัมพันธ์ที่ดี และรู้สึกถึงความหมายในชีวิต สิ่งเหล่านี้จะต่อยอดและอดทนต่อสู้มาสู่การรู้ซึ้งถึงสิ่งที่เราต้องเจอในชีวิต หรือเป้าหมายนั่นเอง เมื่อบรรลุเป้าหมายจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ในมุมมองของคนทำงานที่ต้องรับแรงกดดันอยู่ประจำ อย่างไรก็ตาม การบรรลุเป้าหมายในการทำงานนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งเป้าหมายที่เล็กๆน้อยๆไปจนถึงเป้าหมายที่ใหญ่หลวง การทำงานในทุกๆวันย่อมมีการแก้ปัญหาให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยถึงเรื่องใหญ่ ชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละครั้งของทุกๆวันในการทำงาน เมื่อได้รับคำชื่นชม ตระหนักถึงความสำเร็จ เมื่อทำอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้ทัศนคติของเรา ได้รับการร่วมมือกับความผิดพลาดนั้นขึ้นได้ เพราะสามารถทำให้เรามองเห็นความสำเร็จภายในอนาคต ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากการวางแผนจากการทำงานเล็กๆ ไปสู่การวางแผนจากการทำงานที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่เราได้วางแผนตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อที่จะพร้อมรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในการทำงานเพื่อที่จะจัดการกับสภาวะจิตใจของตัวเอง ให้งานดำเนินต่อ ด้วยการที่เราทำงานอย่างมีความสุข และให้งานออกมาโดยมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายอย่างสำเร็จนั้น เราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นอกจากความพยายามของเรา ซึ่งถ้าหากเรามีความพยายาม ความพยายามเหล่านี้จะสามารถเป็นแรงผลักดัน ให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงาน และเป็นการผลิตผลงานออกมาได้อย่างดียิ่ง ทั้งห้าหลักคิดนี้ยังคงเป็นแนวคิดหลัก ซึ่งทุกคนสามารถนำมาปรับใช้กับตนเองได้ รวมถึงองค์กร ปัญหาสุขภาพจิต เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสังคมไทย โดยเฉพาะสังคมในวัยทำงาน ที่ต้องเผชิญกับความกดดัน และความเครียด ก่อนที่คนทำงานประจำจะประสบปัญหาทางด้านสุขภาพจิต การป้องกันคือเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ด้วยจิตวิทยาเชิงบวก หรือเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งตัวคนในวัยทำงานเอง และรวมถึงการช่วยยกระดับองค์กร ให้ในการทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และสุดท้ายแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Room แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ